ใครอะ โอเคฟิกออกเลย โอ้ยังโดนอีกเหรอ ไกลขนาดนั้นนะ คุณอยู่ไม่ได้แน่นอนฮะมาหลอดเอาจริงนี่แบบ นี่ไง <laughs> อ้าวกิ้งอะไรเพื่อน อ้าวลุยเลยลุยเลยลุยเลยแล้วกัน ปั๊ม อ้าวอ้าวอ้าวแอะ อย่า กูโดนใครอะ <laughs> โอเค ถือว่าไม่เห็นแล้วกันนะฮะท่านผู้ชมเอาแล้วกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็ผมเช่นเคย CAT ORDER นะครับผมเราวันนี้ท่านอยู่เกม ROV ตัวที่ท่านรับชมอยู่ตอนนี้ก็คือตัวมาหลอดนั่นเองนะฮะ <laughs> ตำแหน่งโรมมิ่งนะฮะหรือว่า support หรือว่าแท้งหรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่จะเลือกนะฮะสำหรับวันนี้ก็ฝากท่านผู้ชมด้วยนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะสำหรับวันนี้ปาเลยกันดีกว่าสำหรับมาหลอดของผมนะจ๊ะปาดก่อนเลยฝั่งนู้นมีซิปแล้วมันอมคลิปไปแล้วมันจะเอาคลิปเข้าป้อมแล้วมันก็จะไปเล่นในป้อมแล้วผมก็ปาดไปอีกทีนึงมันน่ารำคาญมากเลยนะฮะฝั่งตรงกลางก็มีปูไฟ นะฮะมีแรดอยู่ตัวหนึ่งแล้วก็ฝั่งผมมีเพนนะฮะแล้วก็ลิงข้างล่างข้างบนเป็นเอลซูกับ ไวโอเลต โอ้เอลซูนี่เป็นอะไรที่ผมน่ารำคาญมากนะฮะเป็นตัวที่ผมแบบไม่ค่อยอยากจะเจอฮะแต่ก็ต้องเจอฝั่งตรงข้ามนะฮะแต่เจอฝั่งตัวเองไม่เท่าไหร่นะฮะอุ้ย first blood แล้วว่าทีมเราได้ first blood ป่ะท่านผู้ชมซูมมา ใครอะ โอเคฟิกออกเลย โอ้ยังโดนอีกเหรอ ไกลขนาดนั้นนะ อ้าวดาซี่ ไกลขนาดนั้นผมยังโดนอีกเหรอเฮ้ยผมว่าผม flick หลุดแล้วนะเอ้ามัน flick หลุดได้ไม่ใช่เหรอวะมัน flick แล้วออกไปนอกระยะมันได้ไม่ใช่เหรอทำไมมันดูดกลับโอเคผมขอโทษผมอาจจะเข้าใจผิดหรือ คลาดเคลื่อนไปนิดนึง แต่บอกไว้เลยฮะรังแกมาหลอดตอนนี้คือมังหลอดเอาจริงขึ้นมานี่แบบ คือคุณอยู่ไม่ได้อะผมบอกไว้เลยฮะ คุณอยู่ไม่ได้แน่นอนฮะมาหลอดเอาจริงนี่แบบ นี่ไง <laughs> อันแรกๆก็ดูเอาฮาก่อนแล้วกันนะท่านผู้ชมนะ <laughs> หลังๆค่อยเอาจริงแล้วกันนะแรกๆเอาฮาก่อนแล้วกันเนาะหลังๆค่อยเอาจริง แต่ทีมเรามันเอาอยู่นะนะเห็นไหมเวล4แล้วตายไป2 <laughs> เวล4แล้วตายไป2ชีวิตจึงแสนเศร้า ผมจะออกเป็นลูกตาแล้วกันนะฮะ เพราะว่ามันมีลิงอยู่ตัวหนึ่ง นะฮะ อ้าวแล้วแรดผมไปตายแล้ววะนะลืมดู มัวแต่พูดเรา โอ้ยมันมีตัวมาเสริมปะวะ โอ้ย มันเห็นได้ยังไงวะไปมุมบนก็ได้ นะยังอยู่อีกยังมีอีก
An ally has been
อ่ะเดินแก้แล้วกันฮะ ยิงโอเค ล่าง3เอามันมีแท็บเฮ้ยแต่มันก็ไม่น่าจะเห็นผมนี่หว่าทำไมมันเห็นวะกิ้งอะไรเพื่อน อ้าวลุยเลยลุยเลยลุยเลยแล้วกัน ปั๊ม ไม่มีใครครับ3แล้วครับ <laughs> 3แล้ว โอ้ช่วยหน่อยครับอย่านะ อย่ารังแกมาหลอดตอนนี้นะมาหลอดเกิดแล้วมาหลอดโหดเลยนะบอกไว้ก่อน มาหลอดไล่ขยี้ทีละตัวเลยนะแต่ตอนนี้ ใจเย็นใจเย็นทีมเราใจเย็น ประเด็นคือไล่แก้แท็บมันเนี่ยแท็บมันอยู่ไหนอีกวะอ๋ออยู่นี่ แก้แท็บก่อน มันออกกันดียังวะ มันรวมตัวกันดียังวะ โอ้โหยิงผ่านหน้ากูเลย อันติไปแล้วด้วยอ่ะมันมีเหลือฟิกใช่ไหม ไม่อยากโดดเข้าไปฮะเดี๋ยวมันมาอะไรปะ อะไร อะไร อะไรอะไรของมาลอด อะไรมาลอดเล่นอะไรอย่างงี้มาลอดไม่เอา มันแก๊งบนดียังวะขอแล้วกันเพื่อน เราเจ็บว่ะ ขอกำลังสนับสนุนหน่อยเพนกูอยู่ไหนวะเนี่ย เพนจ้าขอกำลังสนับสนุนหน่อย มันอยู่กัน3ตัวนะเพื่อนไม่มั่นใจในการเล่นเลยตอนนี้ เพื่อนอยู่ไหนกันไม่รู้เนี่ย มันน่าจะมีแท็บ วางไว้อยู่ น่ารำคาญ <laughs> เป็นตัวน่ารำคาญเลยครับท่านผู้ชม โอ้โหแบนมันไม่โดนแบนถ้าไม่แบนมันก็ยังอยู่นะคนแม่นก็แม่นจริงๆมาได้ลูกตาละ โอ้โหกูอีกแล้ว กูอีกแล้วมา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  มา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  มีลิงไหม แล้วเปิดมันแต่ก่อนมันเปิดแล้วมันวิ่งเร็วขึ้นไม่ใช่เหรอใจเย็นๆผมต้องเอาจริงแล้วป่ะท่านผู้ชม ผมจะไม่พูดเยอะแล้วป่ะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ไม่ถอยแรงนั้นแหละ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ดูดมา เปิดตาดูลิงไม่มีลิงอยู่แถวนี้ What อ้าว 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 enjoy ครับผม <laughs> อู้ วัด โอเค โอเคโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่แต่ก็ยังบอกนะครับว่าต้นเกมอ่ะรังแกมาหลอดอ่ะท้ายเกมจะร้องนะถ้ามาหลอดเกิดอ่ะ <laughs> เฮ้ย ดาซี่ตัวนี้มันอะไรวะเนี่ย
รวมตัวด้วย
ไม่คิดว่ามันจะกลับมาไอ้เราก็รอโดด
รวมตัว
เฮ้ยดาซี่คนนี้เขาเป็นนะเนี่ยท่านผู้ชม ล่างรั่วไง ไม่มีใครสนใจล็อกซี่เลยเหรอ
ป้อมเลน Dark ของเรา
อันติไม่มีอ่ะ
ultimate ยังไม่พร้อม
ตีไปแล้ว อันตีไปแล้ว ลิงไม่อยู่ เรายืนอยู่เพื่อนโอเค ขอบคุณที่เข้าใจ ขอบคุณลิงอยู่บนนี่ผมออกเปิดตาเพื่อดูใครวะ ลิงตัวเดียวเนี่ยนะถ้าทีไปออกของ <laughs> damage ล้างดีกว่าเมื่อ patch นี้เล่นไม่ออกจริงท่านผู้ชมไอเทมปกติเราออกไอเทมอีกหนึ่งที่แบบว่ามันทำให้มาหลอดปาดแรงขึ้นอย่างเงี้ยมาเจอนี่ผมเลยทึบเลยซิปนายค่อนข้างที่ จะป่วนนะ อุ้ยฆ่าเพนได้เหรอ
ขอโทษด้วย ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
แล้วลิงอยู่บนวะโอเค ไม่ต้องกังวลแล้วสินะ อุ้ยฟิกหนีเลย <laughs> เฮ้ย อะไรวะ มันยิงอยู่ตรงไหนวะ มันยิงอ๋อทางนี้ เข้าแบบเต็มตัวตลอดทุกดอกเลยนะมันมาหลอดบ้านไหนวะเนี่ยทำไมมันของช้าเงินช้าอย่างวะดูดเลยปาด พันเดียวมันจะไปปาดใครเข้าวะ ลิงอยู่ล่างซิปอยู่นี่ ดาซี่อยู่นี่ วอร์ดอยู่นี่ ทีมอยู่ไหน เฮ้ยมาแล้ว ไอเทมที่ ผู้คนโอ ต้องสะพรึงกลัว อ้าวแตกกันหมดเลยเหรอวะ แตกสอง ถอยก่อนเพื่อนถอยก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 ่อนเถอะต้องถอยละต้องถอยละ อ้าวลิงก็อยู่สวัสดีครับ ปั๊ม ไม่มีใครผ่านมาทางนี้ฮะ มีแต่ผมที่กำลังจะตุย และเพื่อนที่กำลังเดินตามแบบ ด้วยความเร็วที่แบบหน่วยหน่ายมาก เราจะได้ซิปไหมได้อยู่โอเคถ้าเราออดีๆนะเพื่อนเล่นดีๆเลยนะเพื่อนเราว่าเราได้เฉิดฉายแน่นอนเลยวะตอนนี้เราปาดแรงแล้วอะ จริง มาหลอดนี้ผมเล่นไม่ออกแล้วแพทนี้ โอ้ ระเบิด เดี๋ยวผมจะอัญเชิญมโหรากาลงหัวซะเลยโอ้ผมเปลี่ยนไอเทมดีกว่ามั้ง ไม่ได้ใช้อะไรเลยนะตาผมเนี่ย
รวมตัว
ผมว่าน่าจะใช่
โจมตี Dark Slayer
ประเด็นมันอยู่ที่ผมแล้วตอนนี้ อ้าว คนหนึงเอา dark คนหนึงเข้าบวกอะไรวะ อะไรอะ เฮ้ยล็อกซี่มัน
เรียก Dark Slayer
ยังไม่ตายอีกเหรอ นี่เองยังไม่ตาย <laughs> อ้าวอ้าวอ้าวแอะ
An enemy has
อย่า กระโดดใครอะ <laughs> โอเค ถือว่าไม่เห็นแล้วกันนะฮะท่านผู้ชม กลับมากลับมากลับมา เออมา ของมาแล้วผมของผมมาแล้ว ต้องกันเวทหน่อยวะ ขอกันเวทอีกสักชิ้นเนี่ย <laughs> มันยิงสุ่มไป มันยิงสุ่มว่ามันจะยิงโดนด้วยนะ เฮ้ย ยิงสุ่มจริงว่ามันยิงแม่นยังวะ วางแถบอยู่ไหม ไปแล้วไปแล้ว อันนี้ เดี๋ยวแถบ มันมีแถบอยู่นะ นี่ มันเป็นเล่นไป เฮ้ยล็อกซี่ไปลากใครมา เอ้ยเจ๋งไปลากใครมาเพื่อน สุดยอดไปเลย ตรงนี้มันมีแถบเพื่อนก็แก้หน่อยก็ได้ธงแถบอะ แต่ เล่นวันนี้ผมไม่เห็นลิงเลยนะ ผมไม่เห็นลิงมาแบบบวกตัวกันเลยแบบ มันจะโยก เล่นอยู่อย่างนี้แหละ มันต้องมีสักช็อตแล้วนะที่ทำให้มาหลอดออกเกิดได้อะ โอ้โหโอ้โหยิงโคตรแรง คุณพระ ฟิกจับใครจับไม่ได้โอเค มัน ก๊อตเกิด
Dark Slayer ให้ที
แล้วเหมือนเพื่อนจะเข้าบวกฮะ แล้วเหมือนเพื่อนอยากจะเข้าวะจังหวะนี้อมไปแล้ว อย่านะเว้ย
Ultimate ยัง
โดนนะเว้ยโดนจริงนะเว้ย เอาดีเพื่อน
An ally has been defeated.
แลดไป ต้องออก
ขอโทษด้วย
และตายครับไวโอเลตน่าจะโดนไม่โดน
ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
แลดไปฮะเสียดายว่ะ แล้วตรงหน้าก๊อตด้วยอย่างเงี้ย
Your team has destroyed a tower.
โอ้เจ็บ โอ้ย
ถอย
ถ้าไม่มีเคียวเมื่อกี้ผมไปว่ะ
Defeated.
จริง
An ally has been defeated.
ผมขอโทษ ผมเติมเลือดก่อนผมขอโทษ เติมเลือดก่อนเติมเลือดก่อน
Your tower has been destroyed.
เสีย แรด เสียเมดไปเมื่อกี้แล้วเพนไปฆ่าลิงได้
ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
ได้อยู่ ได้อยู่ สวย ก๊อตได้เพื่อน
ตีป้อมศัตรูเลย ระวัง Dark Slayer ให้
เอ้ยจบได้นะเอ้ยลิงเกิดว่ะ อ้าวยอมแพ้ <laughs> บอกแล้วอย่ามารังแกมาหลอด ช็อตนี้นะมาหลอดขอเคลียร์เลย เป็นไงกันบ้างนะผู้ชมฮะเล่นแบบงูปลาสุดท้ายก็ชนะเฉยป่ะ <laughs> ดูกันแบบขำขันแล้วกันนะสำหรับวันนี้ขอบคุณผู้ชมมากที่เข้ามารับชมนะครับผมยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันนะสำหรับวันนี้ ขอบคุณที่รับชมครับสำหรับวันนี้ฝันดีครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย <laughs> อัญเชิญมโหฬากา